อ่าเนี่ยเดี๋ยวกินไปปะ ยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย
โอเค น้องนันจะเก็บขยะเหรอ
ตาพี่ๆเลย
โอเคเดี๋ยวใช่เก็บไว้ใส่ถุงเดี๋ยวเราไปทิ้งที่บ้าน
อ่า นี่ พี่ใครครับผมเนี่ย อ่ะ
หลัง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 
ไป โห พี่ยอดน้ำมันเนี่ย อ่ะใหญ่เลยล่างใช่ไหม
พี่ยมแล้วเมียพี่ยมเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
นานนานพี่แฟรงค์บอกว่าอย่าไปถามพี่โยมพี่โยมใจเย็นพี่โยม สวัสดีครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะครับทุกคนเนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่ได้มาหาน้องทาซานเป็นเวลา4วันละนะครับผม เพราะว่าพี่ FC บอกว่าให้ผมเนี่ย มาหาน้องทาซานทุกวันเลยแต่ผมดูแล้วมันก็ค่อนข้างที่แบบผมลงคลิปไปช่วงนี้ คนดูคลิปน้อยมากๆเลยนะครับผมเกี่ยวกับน้องทาซานนะทุกคนถ้าใครชอบก็อยากให้ผมมาหาน้องทาซานบ่อยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ช่วงเนี้ยยอดวิวผมเนี่ยหล่นมากๆเลยนะครับผมก็ทุกคนครับ ผมไม่แปลกใจนะว่าทำไมยอดวิวผมหล่นนะเพราะว่าช่วงเนี้ยมันมีมิจฉาชีพนะครับที่เขาดูดคลิปผมแล้วก็ไปลงนะครับบางครั้งผมยังไม่ได้ลงในเพจผมเลยแต่เขาเนี่ยดูดคลิปใน YouTube ผมไปลงนะทุกคนยังไงก็ฝากกันไป report ด้วยนะครับวันนี้ก็พี่ๆ FC ทุกๆคนเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามาว่าน้องแฟงไม่ไปหาน้องทาซานแล้วเหรอทุกคนครับผมวันนี้ผมมาหาน้องทาซานนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะวันนี้ผมพาน้องนันมาด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีครับน้องนันนะครับผม
ก็วันนี้ผมไม่ได้พามาแค่น้องนันนะผมพาน้องใหม่มาด้วยนะครับ
สวัสดีครับน้องใหม่ครับผม
ก็วันนี้พวกเรา3คนก็จะมาหาน้องทาซานนะแต่พวกเรา3คนเนี่ยไม่ได้มามือเปล่านะวันนี้ซื้อขนมมาให้ด้วยนะครับถุงใหญ่แล้วก็ที่สำคัญเลยขาดไม่ได้ก็คือ ข้าวสารนะครับวันนี้น้องใหม่จะเป็นผู้อาสาแบกข้าวสารให้เราเองนะทั้งหมด15โลนะครับเพราะว่าน้องทาซานบอกว่าข้าวสารของน้องทาซานจะหมดแล้วแต่พวกมาม่าปลากระป๋องไข่เนี่ยผมซื้อมาตลอดนะเพียงแค่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันเฉยๆนะครับทุกคนยังไงก็ช่วงนี้ยอดวิวหล่นก็ทุกคนยังไงก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยบางทีเนี่ยคอมเมนต์เยอะมากเลยนะครับแต่ว่ายอดกันดูเนี่ยไม่ค่อยขึ้นนะทุกคนยังไงก็อย่าข้ามโฆษณานะครับทุกคนจะได้เป็นเรื่องราวดีๆนะจะได้มีเงินเยอะๆมาซื้อของให้น้องทาซานแล้วก็น้องทาซานจะได้ดีใจนะครับจะได้มาซื้อฝากพี่โยมด้วย พ่อพี่โยมอ๋อไม่ใช่พ่อพี่โยมที่พ่อน้องทาซานด้วยนะทุกคนยังไงก็ใครดูคลิปนี้ขอให้มีความสุขไปด้วยกันกับพวกเรานะครับผมก็มาเป็นสมาชิกครอบครัวด้วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราในการถ่ายทำคลิปต่อไปนะไปท่านพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าครับทุกคน
ครับผม
แม่จะนั่งหน้าส่ง
วันนี้เนี่ยบอกเลยทุกคน
มากเลย
บรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะครับนี่แดดออกแดดประมาณ 5 โมง
นี่ทุกคน เนี่ย
นะครับเป็นช่วงที่ทาซานกำลังร้อนไม่งั้นก็ทาซานกำลังจะมาอาบน้ำ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ FC นะครับที่ support กันแล้วก็ให้ได้มีเงินกันนะทุกคน ให้ได้มีเงินกันนะครับ ให้ผมเนี่ยได้มีเงินในการดูคลิปผมโดยไม่ข้ามโฆษณานะผมก็เลยได้ซื้อเขาเรียกว่าข้าวสาร15
กินจัดเลย
โลแล้วก็มีขนมด้วยนะครับหวังว่าน้องทาซานจะชอบนะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำเนี่ยเริ่มใสแล้วก็น้ำเนี่ยน่าจะเบาลงเยอะเลยนะครับทุกคน ก็ถ้ายังไงเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับช่วงนี้เนี่ยยอดวิวเนี่ย ผมบอกเลยว่าหล่นแบบ
หนักไหมพี่บ่าย
น่าใจหายเลยนะ
เนี่ยมันยกเองดิ
ข้าวสาร15 โลน่าจะพอหนักนะน้องใหม่นะ
มันได้อยู่พี่
หนักอยู่
ได้อยู่นะ
ไม่รู้ว่าวันนี้เจอน้องทาซานหรือเปล่า
น้องทาซานนะถ้าอากาศร้อนๆแบบเนี้ยเพราะว่าวันเนี้ยมันอบอ้าวทั้งวันเลย
วันนี้ร้อนมากวันนี้ฝนไม่ตก
พี่ว่าน่าจะลงมาเล่นน้ำอ่ะ บอกเลยว่าช่วงเย็นๆแบบเนี้ยโอ้โห ยุงในป่านี่เยอะมากๆเลยนะทุกคน กัดพวกเรานี่คันยิบยับเลยนะ น้องใหม่เดินเซเลยเหรอข้าวสาร15 โลเอง
ลิ้นดิลิ้นดิลิ้นดิ
โอ้โหน้ำสวยมากทุกคน น้ำสวยแล้วก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยนะ ก็พอได้อยู่นะครับผม
น้ำใสมากเลยพี่แฟง
น้ำใสไหมน่ะ
ใช่จริงพี่
น้ำใสสุด น่าเล่นน้ำมากเลย
ใช่ด้วย
พี่ว่าวันนี้ทาซานไม่มาเล่นน้ำเลยหรือ
ลำบากเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะครับ ว่าน้ำใสไม่ใสโอ้โห นี่ไง น้ำมันไม่ได้แรงเหมือน เมื่อก่อนแล้วนะที่เรามากันนะทุกคน วันนี้ก็น้ำก็ใสปกติเลยนะครับน้ำนี่สามารถดื่มกินได้เลยนะเป็นน้ำที่สะอาดมากผมบอกเลย นี่
ร่องรอยที่น้องทาซานมานั่งกินที่ตรงนี้
โอ้โหดูทำไม ผมสอนไปหลายครั้งแล้วทาซานเนี่ยว่าพอเวลากินเสร็จอะอย่ามาทิ้งแถวนี้
ไม่มีร่องรอยของน้องทาซานมานั่งกินที่ตรงนี้
เนี่ยวันนี้มีร่องรอยด้วยนั้น
ใช่พี่วันนี้ผมว่าน้องทาซานน่าจะ
มีร่องรอยการมาเล่นน้ำด้วยนะดูรอยปีนดิเดินไปเดินมาเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวทุกคนขยะเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาเก็บแล้วก็เอาไปทิ้งนะไม่เป็นไรน้องอาจจะยัง
ไม่รู้
ความคิดความอ่าน ยังไม่ถึงนะครับ
เอ้าได้เสียงป่ะพี่
ฮะ
ได้เสียงป่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่เป็นน้องทานละ
ใช่ใช่เสียงเหมือนเสียงคล้ายๆทาซานเลย
โอ้โห นี่
อุ้ย
ไม่เป็นไรทุกคนเรามาหาน้องทาซานยุงเยอะแค่ไหนเราก็จะมาหานะเพื่อพี่ๆ FC เรียกร้องกันเข้ามาว่าคิดถึงน้องทาซานนะ
โยม โยม
ทาซาน
น้องนันก็น่าจะมาหาผมเป็น
อะไรอยู่พี่โยม
โยม
มากับผมเป็นครั้งแรกที่มา
โยม
หาพี่โยมกับน้องทาซานนะ
ไปพี่
นอนเปล่า
โยมเนี่ย ทาซานไม่ได้ก็ไม่รู้
พี่โยมนอนอยู่ดู
ใช่ใช่
พี่โยม พี่โยม ทาซานไปไหนล่ะ
ฮะ
ทาซานไม่ได้
ทาซานล่ะ ทาซาน
โอ้ยพี่
พี่โย
ไหน
ยอดอ่ะ
พี่โย
โอ้ยทาซานขึ้นไปนอนสูงจัง โอ้นอนกันคนละที่เลยดู พี่โยมอยู่นี่
รากไม้เนี่ยนะ
ทาซานอยู่นู่น
ไปนะ
ทาซาน ทาซาน
ทาซานลงมานี่ระวังตก
พี่แฟงเองพี่แฟงเอง
ขอที่ใจ
โอ้ทาซานนอนสูง
ครับ
จานด้วยจะจาน
มากเลยทุกคน
จานนึงจะจาน
โอ้โหแล้วทำไมทาซานปีนขึ้นไปสูงจัง ไปนอนเหรอ
ได้
โอ้ไม่กลัวตกเหรอ
อะไรจ๊ะ
ไม่กลัวตกเหรอทาซาน
ดูพี่โยมดูพี่โยม
ยิงใจจ๊ะ
โอ้ เอาถ้าผมนี่ใจหายเลยนะ
เออใช่ใช่เอามาให้เอามาให้
ทาซานวันนี้พี่แฟรงค์มีขนมแล้วก็พี่แฟรงค์เอาข้าวสารมาให้ด้วย
สอง
ทาซานบอกว่าข้าวสารจะหมดแล้วใช่ไหม
ได้มันเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
เหลืออีกครึ่งนึง
ใช่ครับ
วันนี้พี่แฟรงค์มาซื้อสมทบให้แล้วนะ
ครับผม
โอเคลงมาก่อนเร็ว ทีหลังไม่ต้องไปนอนสูงขนาดนี้ก็ได้ทาซานเดี๋ยวเผลอหลับเดี๋ยวหล่นลงมานะ
จะตานอนไรต่างก็ได้
อ๋อทาซานนอนหลายครั้งแล้วครับโอเค
ชวนพี่โตมไปด้วยพี่โตมไม่ไป
อ๋อพี่โยมไม่ขึ้น
ใช่
โอ้โหเป็นพี่พี่ก็ไม่ขึ้นหรอกเพราะมันสูงขนาดนี้
สูง
ทาซานไม่กลัวเหรอ
จะตามไม่สูง
ใช่
อะไรพี่ยม
ทาซานระวังนะค่อยๆลงไม่ต้องรีบทาซาน
ค่อยค่อย
เอาพี่จ้ะ
ทาซานไม่ต้องรีบ เป็นไงบ้าง
พี่แจงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอันนี้พี่นันนะวันนี้มากับพี่นาม
ครับ ครับ
ใช่พี่นัน
พี่นันสวัสดีครับ
แล้วก็พี่ใหม่ด้วย
สวัสดีครับ
พี่นายสวัสดี
วันนี้พี่แฟรงค์เอาข้าวสารมาให้ทาซาน
นี่ภาษา
แล้วก็มีขนมด้วยนี่ครับขนม
มีขนมทาซานด้วย ต้องเปิดทาซานเลย
ครับ
ของโปรดทาซานชอบกินไม่ใช่เหรอโอเคนั่งกินก่อนเลยอะบูวันนี้ให้น้องกิน
ผมครับ
นะ
พี่ตอนนั้นกิน พี่ตอนนั้นกินข้าวน้อยๆนะข้าวมันหมด
อะไรนะ
สงสัยพี่ยมนะ
บอกพี่โยมอะไรนะพี่โยมอะไรนะ
กินข้าวน้อยๆ
บอกพี่ตอนต้องกินข้าวน้อยๆนะข้าวมันหมด
โอเคพี่โยมน้องทาซานบอกกินข้าวน้อยๆนะเดี๋ยว
ขาดเลย
ครับผม
ข้าวสารมันหมด เอาวิตาบุอีกเอากูคน
ก็จะ
โอเคนั่งกินขนมกันเลย
ครับ
ทานให้อร่อยนะทาซาน โหแดดมันสะท้อนว่ะทุกคนเดี๋ยวผมอยู่ฝั่งนี้นะ เป็นไงวันนี้ทาซานได้มาเล่นน้ำไหม
ตังแล้ว
วันนี้ทาซานไม่ได้มาเล่นน้ำเหรอ
แต่ตอนก็ลงมานอนฟัง
อ๋อลงมานอนทาซาน แล้วใครกินอะไรอ่ะแล้วก็ทิ้งขยะไว้ตรงนู้นอ่ะ ใช่ทาซานหรือเปล่า ใช่ไหม
ไม่ใช่ต้องจะตามอยู่ด้านโดนได้
อ้าวแล้วของใครอ่ะ
น่าจะเป็นพวกเด็กๆในหมู่บ้านหรือเปล่าลงมาเล่นน้ำกันนะ
น่าจะเป็นเด็กในหมู่บ้านนะลงมาเล่นน้ำแล้วก็กินขนมทิ้งไว้อ่ะ ทาซานอย่าทิ้ง ขยะในน้ำนะรู้ไหม
ไม่ได้
โอเคไม่ใช่ทาซานใช่เปล่า
ไม่ได้
โอเคเดี๋ยวทาซานกินขนมเลยพี่แฟรงค์จะไม่รบกวนทาซานเล่นน้ำอย่างวันเนี้ย
อ่า
ยังเดี๋ยวทาซานไปเล่นน้ำไหม
แล้ว
โอเค
เอ๊ะเรากินเสร็จก่อน
รอให้ทาซานกินเสร็จก่อนนะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะปล่อยให้น้องทาซานกับพี่ยมเนี่ยเขาเนี่ยได้กินขนมกันก่อนนะครับผม ให้กินแบบอร่อยอร่อยเราจะไม่กวนเขานะ วันนี้ผมดีใจมากเลยนะที่ผมซื้อข้าวสารมาให้แล้วทาซาน
ครับ
ปลากระป๋องมาม่าไข่หมดอย่างที่พี่แฟรงค์ซื้อมาให้อ่ะ
มันเดืออีกตาตู
ฮะ
เดือตาตู
เหลือ5 ลูก
แต่
โอ้โหทำไมกินกันเอาเลยเอาเลยพี่ย
พี่โตกินเยอะแต่ตามบอดแล้ว
มกินเยอะใช่ไหม ทุกคนปลากระป๋องผมเพิ่งซื้อมา
อร่อย อร่อย
ยังไม่ถึง5 วันเลยนะ ปลากระป๋อง1 แพ็คแล้วก็ไข่1 แพ็คแล้วก็มาม่าลังหนึ่งนะ
พี่ยมกินครับวันนี้หมดเยอะไหมทาซาน
เนาะ
หม้อเลย
ทาซานและไข่หมดยังที่พี่แฟรงค์ซื้อให้แพ็คหนึ่งอ่ะ
จาง
ยังใช่ไหม
จาง
มาม่าหมดยัง
จาง
ถ้าทาซานไม่พอหรือว่าขาดเหลืออะไรบอกพี่แฟรงค์ได้เลยนะครับ โอเคไหม
ตาจานกินหนึ่งห่อป้ากินหนึ่งห่อพี่จอมกินต้องห่อ
โอ้ทาซานกิน1ห่อพ่อกิน1ห่อ
แต่
พี่โยมกิน2ห่อ
โห
โอ้โหพี่โยมแม่งน่าจะหิว
ว่าตอนนู้นเจ้า ต้านแต่ต้อง
โอเคแบ่งกันกินนะ
ครับ
อร่อย
มีอะไรไหม
อร่อยไหมน้องใหม่
อร่อยดิ
มากินสมทบด้วยอ่ะ ไม่เป็นไรน้องใหม่ให้น้องคนป่ากินกันถ้าเขาแบ่งแล้วก็กินเพราะว่าเดี๋ยวที่บ้านมีอีก ถ้าทาซานอยากได้ทาซานแล้วพี่แฟรงค์ถามหน่อยดิทาซาน อันนี้อยากกดเครื่องพี่แฟรงค์นะทาซานตัดผมไหมเดี๋ยวพี่แฟรงค์พาไปตัด
แต่ไม่ได้จับ
ทำไมตัดไม่ได้อ่ะ
อาจารย์
มีพี่หลายคนร้องคอเข้ามา
มีพี่ FC หลายคนมากเลยอยากให้น้องทาซานเนี่ยตัดผม
ทาซานตัดผม จะได้น้องทาซานดูดี
และพี่โยมมาตัดผมไหมพี่โยมน้องทาซานถามพี่โยมดิ
พี่ต้ม
ไม่ตัด โอเค
พี่ต้มบอกอย่าไว้ตาตามันตาตา
เนาะอยากไว้ยาวๆแบบทาซาน ทาซาน พี่แฟรงค์ถามอีกอย่างหนึ่งทาซานอยากเรียนไหม
ทาซานอยากไปเรียนไหมเดี๋ยวพี่แฟรงค์
ทาซานอยากไปเรียนไหมเดี๋ยวพี่แฟรงค์จะส่งให้เรียน
จะส่งทาซานเรียน
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เรียนเหรอ
ไม่เป็นไรแต่ตังอยู่บ้าน
โอเค และอนาคตข้างหน้าทาซานอยากอยู่แบบไหนล่ะ ทาซานจะอยู่ในป่าตลอดเลยเหรอ
ไป
ทาซานไม่อยากเรียนเหรอ
ทาซานไม่อยากไปอยู่หมู่บ้านกับพวกพี่เหรอ
ครับไม่ติด
ทุกคนผมไม่อยากบังคับจิตใจน้องนะแล้วผมไม่อยากถาม อะไรน้องทาซานเยอะผมกลัวว่าวันหนึ่งเขาจะ ไม่ happy แล้วก็เขาจะไม่มาให้ผมเห็นอีกนะครับ เราก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะ
พ่อไปเจอ พ่อไปเจอต้นไม้ด้วย
พ่อไปเจอต้นไม้
มันทำให้ผมตื้น
พ่อไปเจออะไรนะ
พ่อไปเจอต้นไม้ทำให้ผมตื้นมากๆเลย
อ๋อพ่อไปเจอต้นไม้
ผมไม่ติดแล้ว
ทำให้ผมลื่น
ใช่ผมไม่ติดแล้ว
ไปเจออะไรนะ
พ่อไปเจอต้นไม้
ต้นไม้
ใช่แล้วก็พ่อก็ให้ผมเลย
เอามาสระอ๋อเอามาขูดๆแล้วก็สระหัวให้
ใช่มันตื้น
ทำให้ผมลื่น
ไม่ติดแล้ว
ว่าแล้วทำไมผมทาซานสวยขึ้นจัง โอเคทาซานกินเลยพี่แฟรงค์จะไม่รบกวน
วันนี้ตัดตันเกิดอันนั้นด้วย ตรง เจ้าที่กันครับ
ทาซาน ทาซานรู้เปล่าว่าเพชรพลอยที่น้องทาซานให้พี่แฟรงค์อ่ะมีพี่ FC หลายคนขอซื้อเยอะมากเลยนะ
ครับ
ทาซานจะให้พี่แฟรงค์ขายไหมพี่แฟรงค์จะได้เอาเงินมาให้
เอาเลย
ทาซานรู้จักคำว่าขายไหม
ตาย
ขายแล้วได้ตังค์ไงได้ตังค์ซื้อขนมข้าวสารไหมทาซานอ่ะ เพราะพี่แฟรงค์ให้ทาซานเลือกเลยว่าทาซานจะขายหรือเปล่า เพชรพลอยมันขายได้นะทาซาน
ได้กี่บาทนะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะว่าเขาจะซื้อเราเท่าไหร่
กี่บาท
10 บาท
ได้
<laughs> 10 บาทไม่พอหรอกมั้งทาซาน บจุ้ยนั่นนี่10 บาทไม่พอหรอกทาซาน
เดี๋ยวขนมตองห่อ ขนมที่กินนี่ ห่อเดียว
20,000เลย
ทาซานให้พี่แฟรงค์ขายหรือเปล่า ขายไหม
กูก็ไม่เอา
ทาซานไม่เอา ไม่เขาขอซื้อทาซานจะให้ขายเปล่า
ซื้อยังไง
เหมือนเขาซื้อแล้วเราได้ตังค์แล้วก็พี่แฟรงค์จะได้ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้ออะไรไหมทาซาน
คือปากกระบอกไข่มาให้ทาซานไง
มันซื้อได้เยอะๆเลยเหรอ
ใช่มันซื้อได้เยอะๆเลย
ใช่
มันจะติดดาบเหรอ
เอาอย่างนี้ทาซาน
ครับ
ว่างๆทาซานไปนอนบ้านพี่แฟรงค์ไหม
ได้
โอเคไหมว่างๆอ่ะพาพี่โยมไปด้วย
โอเค
มันลัง
และทาซานลงมานี่บอกพ่ออย่าง
หมดแล้ว
หรือว่าทาซานให้พี่แฟรงค์รอไหมทาซานกลับไปบอกพ่อไหมไปนอนกับพี่แฟรงค์เปล่า
ผม บอกแล้ว
ฮะ
ไปไหมทาซานไปนอนกับพวกพี่ไหมคืนนี้
คืนนี้ไปเปล่า
เอาไงไปไหม
ไป
ไปไหม
ไปไหม
ไปป่ะสองคนเลย
ไปเปล่าไปนอนบ้านพี่แฟรงค์เปล่า เดี๋ยวพี่แฟรงค์พาไปกินขนม
เรียนนะ
ไปกินอะไรเยอะๆเลย ไปไหมเดี๋ยวพี่แฟรงค์กลับมาส่งพรุ่งนี้ โอเคไหม โอเค
พี่ดอม ไปหาตู้เต่านะ
ไปหาดูสาว <laughs> ไม่มีสาวให้ดู
ไม่ได้ไปหาตู้เต่า
อ๋อเออใช่ไปหาลูกสาวน้องดอกไม้รออยู่ ใช่
ใช่ไปหาลูกสาว ดอกไม้ไง
น้องดอกไม้เรียนเก่งมากเลยนะน้องทาซานรู้เปล่า
ทาซานไม่อยากกินเลยนะ
คุณครูเขาชมด้วยว่าน้องดอกไม้เรียนเก่ง พี่โยมน้องดอกไม้เรียนเก่งมากๆเลยนะเนี่ยคุณครูยกนิ้วให้อย่างนี้เลย
สอบได้ที่หนึ่งด้วย
ใช่ใช่
ปีที่แล้วสอบ
พี่แฟรงค์ว่าปีนี้น้องน่าจะสอบได้ที่หนึ่งนะของอนุบาลอะ เพราะว่าเก่งมากเลยทาซานรู้เปล่า ทาซานไม่อยากลองเรียนดูเหรอ
อาจารย์อาจารย์
อืม
แล้วฝากให้ตาผมไม่ได้
ทุกคนผมไม่อยากบังคับน้องนะ
หรือทาซานถักเปียเปล่า
ผมพยายามพูดประหลอกให้น้องเรียนนะแต่น้องก็ไม่เรียนนะครับ
มีสองวิธีให้ทาซานเลือกอะ
เดี๋ยวทาซาน กินข้าวเสร็จอ๋อไม่ใช่เดี๋ยวทาซานอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวทาซานไปบ้านพี่แฟรงค์เลยนะ แล้วข้าวสารเนี่ยเอาไว้เอาไง
เดี๋ยวให้พี่ตรงยกตาบ้านก่อน
ให้พี่โยมยกกลับบ้านแล้วมันไกลไหม โอ้โหมันไกลดิทาซาน
ไงเอาไปเก็บบ้านพวกพี่ก่อนเปล่า
เอาไปเก็บบ้านพี่ไปล่ะเดี๋ยววันที่กลับมาเดี๋ยวพี่แฟรงค์
เอาเปล่า ได้
เอากลับมาด้วย
เพื่อนใหม่มาส่งให้
หรือว่าทาซานจะซ่อนไว้ในป่าไหม
มันจะกระจาย
เดี๋ยวพวกหนูกินพี่
เออเดี๋ยวหนูพวก
อืม
ไอ้นี่มันกินในเพราะว่าข้าวสารมันมีกลิ่นหอมด้วย
มด ใช่พี่
เอ๊ะเอ๊ะข่าว พี่ตรง กินอันนี้มันเจ็บมากๆเลย
น้ำยังสะพาน ไป
วันนี้ตาตามจะไปในถ้ำอีกแล้วที่แกง ตาตามเจอไอ้นั่นตัว
เจออะไรอ่ะ
เจอตัวใหญ่ๆบัตเติ้ลเลย
เจอตัวอะไรอ่ะตัวใหญ่ไปเริ่ม
นั่นนี่ตามได้ เจอที่ นี้ แต่ตอนพ่อไม่ทำอะไร
โอเค
ทีนี้
ก็เด็ด ทาซานกินอิ่มยัง
อร่อยไหมทาซาน
นี่นะ ฮะ เนี่ยอินนะนะนะ
พี่โยม
ให้ทาซานกินอิ่มก่อนนะอิ่มยัง ถ้าทาซานอิ่มบอกได้นะ เดี๋ยวบอก
พี่โยมแล้วเมียพี่โยมเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
นานนานพี่แฟงบอกว่าอย่าไปถามพี่โยมพี่โยมใจเย็นพี่โยม
เฮ้ยใจเย็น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 
พี่โยม นี่ดี
พี่ต้อมพี่ต้อม
พี่โยมใจเย็นพี่โยมใจเย็นใจเย็นพี่โยม
พี่นันตั้งใจไหม
พี่โยมใจเย็น
ไม่ไร
น้องนานพี่แฟงบอกแล้วอย่าไปถามเจ็บตัวไหมล่ะใจเย็นพี่โยมใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บ้างอ่ะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะได้แผลไหมล่ะ
พี่นันเป็นตาย
เดี๋ยวผมไปรับหนึ่ง
เฮ้ย
พี่โยมใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่โยมใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย นี่
ใจเย็นพี่โยม เออไม่ถามไอ้นาน มึงไปขอโทษพี่โยมเลยไป
มา
ขอโทษครับพี่โยม
ไปเข้าไปขอโทษใกล้ๆเลย
ขอโทษนะพี่โยม
ไปใกล้ๆพี่โยมให้พี่โยมหายโกรธไป
ให้คนแล้ว
ไปใกล้
ไม่พี่เดี๋ยวก่อนทำไรผมเนี่ย
มาใกล้ เยี่ยมจ้องไง
ๆเขาไม่ทำร้ายไปใกล้ๆเลยบอกไปขอโทษไปจับมือพี่โยมเลย
ขอโทษนะขอโทษขอโทษไม่รู้ตัวไง
นั่นแหละไม่รู้ตัวอย่าไปถามน้องนาน
ผมอยากรู้ไงพี่
ใช่พี่เองอ่ะ เองจำไม่ได้เหรอวันที่พี่ยมอาบน้ำกลางฝนพี่ยมเขาบอกว่าเมียเขาอ่ะเสียในช่วงหน้าฝนแบบนี้แหละ
แต่มัน
เข้าใจยัง
ก็บอก
อ๋อ
จะตายหมดแล้ว
ผมเกิดมาทับรอบหนึ่งอะเดี๋ยววันนี้แหละ
น้องใหม่อ่ะถามน้องใหม่น้องใหม่เคยโดนเป็นไง
พี่แจ๊ค
โหเครียดเลยพี่เครียดเลยแหละ
เจ็บไหม
เดี๋ยวคืนนี้ตาตาจะต้องให้ฟังแต่ต้องเจ้า
โอเคเดี๋ยวคืนนี้ทาซานเล่าพี่แฟรงค์ฟังใช่ไหม
แต่ต้องเจ้าแอบแอบนะเดี๋ยวพี่โดนทำขึ้น
โอเคต้องถามแอบใช่เดี๋ยวพี่ยมของขึ้นไป
ไป
พี่จำได้อันนะ
ไปอาบน้ำกันดีกว่าทาซานอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวไปบ้านพี่แฟรงค์เลยรู้เปล่า
โอเค
เดี๋ยววันนี้พี่แฟรงค์จะทำกับข้าวอร่อยอร่อยให้กินนะ ทุกคนวันนี้เนี่ยผมดีใจมากเลยนะครับน้องทาซานกับพี่ยมเนี่ยเขาจะไปนอนบ้านผมนั่น
ใช่
เป็นไงคอ
โอ้
โดนบีบ <laughs> นั่นน่ะคอแดงแป๊ดเลยนั่นน่ะ
ผมไม่น่าทำเลย ที่หลังผมน่าจะไม่ทำแล้ว
บอกแล้วว่าอย่าถามอะไรซีซัว
ผมก็อยากรู้ไงพี่
พี่เองก็อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่พี่อ่ะไม่อยากถาม
แต่ตาจะต้องให้ฟังนะ
ครับ
ถ้าเจ้าจอตาตาหมดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวน้องจะทำจะเล่าให้พี่ยมฟังนะทุกคน
ดูพี่ยมแบบนี้ โอ้โหทุกคนพี่ยมของขึ้นเมื่อกี้น่ากลัวนะ
ต้องรอให้พี่ยมพูด เกือบจะโดนพี่ยมทำร้ายครับ
จริงเกือบโดนพี่ยมทำร้ายแล้ว
อะไรมาพี่ยม
ที่หลังอย่าไปถามนะทุกคนเขาของขึ้นไวมากเลยเหมือนเขา เซนซิทีฟกับเรื่องนี้นะครับดูโอ้โหเจอน้ำไม่ได้ก็โดดเล่นกัน
อะไรไหมพี่ อันนั้นเปล่า
น้องใหม่อาบเลย น้องใหม่อยากอาบอาบเลย พี่ยังไม่อยากอาบไปเลยไปเลย ไปพี่ใหม่น้องทาซานเรียกอ่ะไปเลย
วินัยแล้ววินัย
จัดเต็มไป
วินัยไปไม่ได้ไม่ต้องยิน
นั่นน่ะนั่นนะ นั่นนะให้ป้าเลย ดูเขาเล่นน้ำกันดู
เอออ่านดึกเหรอ
ดูตัวแม่นะดาว ดูแลดูหิน ดูแลที่สายนะ
น้องนันเมื่อกี้พี่โยมทำอะไรเองอะ
บีบคอพี่
บีบคอ
หายใจเกือบไม่ออกเลยพี่
หายใจ <laughs> เกือบไม่ออก
ใช่
ก็บอกแล้วอย่าไปถามดูดิคอแดงเลยเนี่ย
เห็นไหม
ผมไม่น่าทำเลย
นะดูคอดิ ทุกคนดูพี่โยมบีบคอ น้องนันนี่แดงเลยดูดิ แดงแป๊ดเลยบอกอย่าไปถาม ขัดผิวกันนะ ผมเคยสอนว่า
ข้ามมา
วิธีการขัดผิวนะทุกคน
ข้ามมา ที่เห็นนะไม่ต้องใช้เห็นกัน นี่อะไร พี่ขายนะ ผมพี่ขายเต็มเลย
อาจารย์นั่น
เนี่ยดับไม่เลยใช่ ดำเนี่ย
ก็สูง
ใช่
ไม่ตอนนี้
พี่ใหม่ใจดีมากเลยนะทุกคน
เอาไปเลยถูกเลย
ถูขาให้น้องทาซานด้วย
โอเค
เนี่ยตอนนี้
พี่โยช่วยเปล่า ช่วยเปล่าพี่โย ไปเลยไปเลย อ่า ช่วยปะ เห็นไหมที่ใครเต็มเลยนะ
โอเค น้องนันจะเก็บขยะเหรอ
ตาพี่เลย
โอเคเดี๋ยวใช่เก็บไว้ใส่ถุงเดี๋ยวเราไปทิ้งที่บ้าน
อ่า นี่ ที่ใครครับผมเนี่ย หลัง โห พี่ยอดนำมึงเนี่ย อ่ะ หลังใช่ไหม เดี๋ยวพอพี่
ทำตรงนี้ ผมไม่
สนุกไหมไม่
ฮะ
อาจารย์สนุกไหม
สดชื่นเลยดิ
น้ำมันเย็นมากเลย
ใช่
พี่อาบไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวไม่สบาย
โห เป็นก้อนเลยที่ขายเป็นก้อนเลย
แต่ว่า ก็จะดู
ทาซาน ทาซาน อาบน้ำสนุกไหม
แต่ไม่ได้ยิน
ทาซานบอกไม่ได้ยิน
เล่นน้ำสนุกไหม
นั่นแหละ ไม่น่าแหละ
ทำงานพี่โยม
น้องใหม่ก็เอาหินเนี่ยขัดหลังให้พี่โยมแล้วทุกคน
โอ้ ข่าวกันเยอะเลยหลังนี้ เป็นก้อนเลย
ที่ใครเยอะเปล่า
โหเป็นก้อนเลยพี่ ใคร
ก้อนเลย
เป็นก้อนเลยเหรอ
ตามมาได้ถูกตัวให้
น้องนันบอกว่าเดี๋ยวน้องนันจะไปช่วยขัดไปเลย ไปขัดให้น้องทาซานอ่ะ
ไอ้นั่นมาดูดิ เป็นก้อนเลย โอ้
มาได้ถูกตัวให้
เดี๋ยวนะ โอ้โหหนีไปเลย
น้องนันเอาอันนี้ก็ได้ไปสบู่อ่ะ ที่พี่เคยสอนอ่ะ ใช่
เสร็จละอ่ะเสร็จละ
ถ้าเป็นอย่างนั้นแบบนี้ ไหนว่า
ฮะ ก้อนหิน ไม่ใช่เหรอโอเคโอ้ยโห จะพูดข้าวเปล่า
ตามตัวเรา ตาม
ช่วยปะ
ตัวแต่น่าจะไปตามตามนะ อย่าดึงนะอย่าดึงนะ
ดูพี่โยมดิขี้ใครอย่างเยอะทุกคน
อันนี้คนชวดเหรอ
พี่แบงค์รู้ป่ะน้องสตาร์พูดกับพวกผมยังไง
น้องทาซานพูดว่าอะไร
พูดเบาๆนะเดี๋ยวพี่นันหลับ
ถูเบาๆเดี๋ยวพี่นานหลับ <laughs> น้องทาซานนี่ปั่นประสาทเหมือนกันนะทุกคน
ก็ย่อๆผมนะ
เขาบอกให้ถูเบาๆเดี๋ยวพี่นันหลับ
น่าจะอยาก
สดชื่นไง
เอาพี่โยมมานอนอะไรเนี่ยพี่โยม มานอนอะไรเนี่ย
ได้
อ๋อคันหลัง แสบหลังหรือเปล่า
เอ้ยเยอะ
ถ้าหนาวบอกนะทาซานพี่แฟรงค์จะพาไปบ้าน
อาจารย์อะไร
อาบน้ำอีก
แป๊บนึง
โอเคแป๊บหนึ่งก็แป๊บหนึ่งน้องทาซานบอกขออาบน้ำอีกแป๊บหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวละ
น่าที่เหรอ
กินอะไรกันอ่ะ
กลับยัง
จะไปหนาวแล้ว
ทาซานหนาวแล้วโอเค ทุกคนน้องทาซานบอกน้องทาซานหนาวแล้วน้องใหม่ขึ้นดีกว่า ทาซานบอกทาซานหนาวแล้วหนาวไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่ใหม่แบกไปพี่โยมแบกข้าวสารนะ โอเคเดี๋ยวไปบ้านพี่แฟรงค์กันเดี๋ยวไปแต่งชุดหล่อๆเลยวันนี้ เดี๋ยวพี่แฟรงค์ทำกับข้าวให้กินอร่อยๆโอเคไหม
ครับ
เดี๋ยวไปหาน้องดอกไม้พี่โยมเดี๋ยวพี่โยมไปหาลูกสาวด้วยนะ โอเค ไปทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมขอพาน้องทาซานกับพี่โยมเนี่ยไปบ้านผมก่อนนะเพราะว่าพระอาทิตย์มันเริ่มตกดีแล้วเดี๋ยวมันมืดไปกว่านี้เดี๋ยวผมต้องกลับไปทำกับข้าวนะทุกคนไปถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน